Healthy Guide.
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงพัชรนันท์ ศรีพัฒนวัฒน์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดนะคะ เราพบว่าปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยต่างต้องทำงานหนักกันนะคะแล้วก็มีความเครียดกันสะสมกันค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งนำมาสู่ปัญหาของการเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมามากมายนะคะ เวลาคนที่เครียดอะค่ะชอบกินของหวานใช่ไหมคะ แต่การที่ยิ่งกินของหวานมากๆอะค่ะ อย่างเช่นกินพวกที่เป็นน้ำหวานเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ได้น้ำตาลเข้าไปเร็วๆเนี่ยค่ะ ยิ่งจะทำให้เกิดมีการหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา คนก็จะยิ่งเครียดขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีจริงๆจะแนะนำในเรื่องของการกินอาหารที่มีเรื่องของค่าน้ำตาลต่ำนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่ามีในเรื่องของตัวไฟเบอร์หรือมีอะไรพวกอย่างเงี้ยทำให้ตัวน้ำตาลเนี่ยค่อยๆไหลเข้าไหลไหลช้าๆเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ จะทำให้ค่าความคงที่ของน้ำตาลดีขึ้นค่ะ แล้วก็อารมณ์ก็จะดีขึ้นด้วยในระยะยาวนะคะ นอกจากการกินแป้งนะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมแล้วค่ะ อาจจะเน้นในเรื่องของการกินพวกในเรื่องของตัววิตามินบางตัวที่จะช่วย เราพบว่าในบางทีคนที่มีความเครียดสูงอาจจะต้องการวิตามินบางตัวเยอะค่ะ อย่างเช่นในกลุ่มวิตามินซี วิตามิน บี ตัวแมกนีเซียม โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ซึ่งจริงๆพวกนี้สามารถหาได้จากการกินในเรื่องของผักใบเขียวนะคะ ในเรื่องของการโปรตีนที่เพียงพอ กินข้าวกล้องที่ไม่ขัดสีนะคะ กินปลาหรือโปรตีนต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสำหรับท่านที่มีความเครียดนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเข้ามา รับคำแนะนำค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวยังไงเพื่อลดระดับความเครียดหรือการกินอาหารนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการกินอาหารเสริมนะคะ ยังไงเพื่อที่จะให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพในระยะยาวเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเข้ารับการปรึกษานะคะ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ